กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พ่อเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมย้อนไปที่จังหวัดบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งครับผมเนาะ ไปติดตามตัวเลขกับน้องสาวหลาเทพรักษ์ ซึ่งงวดก่อนนี่เพิ่นฝันว่ามีเด็กน้อย มาเขียนเลขให้ครับ195ก็ปรากฏว่าถือ95ตรงๆเป๊ะๆ แต่ว่างวดนี้ เป็นผู้เฒ่าครับมาเขียนให้3 ตัว บ่แน่ครับท่านผู้ชมงวดนี้อาจจะถูก3ตัวตรงๆก็เป็นไปได้ครับ มื้อนี้น้องสาวหลาเทพรักษ์เพิ่นกาเดินทางมาทำบุญอยู่ที่ วัดป่าหนองบัวรองเนาะครับเนาะเพื่อว่าจะมา รับโชครับดวง เพื่อว่าจะได้เงินแสนเงินล้านเข้ากระเป๋า ก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมลองเบิ่งขนาดงวดก่อนเด็กน้อยมาเขียนให้ยังถือ2ตัวตรงๆครับงวดนี้ผู้เฒ่ามาเขียนให้อาจจะได้3ตัวตรงเป๊ะๆคืองวดก่อนก็เป็นไปได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฉะนั้นแล้วเราก็ลองไปติดตามไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ กับแอดมินของเราฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์ ไปเบิ่งครับท่านผู้ชม งวดนี้ สิได้3ตัว2ตัว หรือว่าบ่ได้ ก็ลองไปเบิ่งไปฟังเบิ่งกับแอดมินของเราฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์ ก็คือน้องสาวหล่า สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนหรือว่าน้องต่าย ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม
ไปน้ำกันสู่ขู่สู่คนค่ะจ้ะเฮามาฟังน้องสาวเทพรักษ์ฝันหยังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าอีหลาสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าว่าสันน้องสาวหลาสวัสดีจ้าเนาะอัน
จ้า
ฝันหยังนาง
ฝันว่าไอ้พ่อใหญ่
อืม
โทมัสนั่นล่ะ
อืมพ่อใหญ่ก็คือพ่อใหญ่
สาวนาพี่สาวนา
บักซีดาข่อยเด้อค่ะอยู่บ้านพ่อใหญ่ของข่อยนั่นแหละค่ะบักซีดาค่ะอืม
จ้า เพิ่นย่างมาบ้าน
อืม
วันนี้เพิ่นกายก็มาบอกหลายอย่างนั่นล่ะจ้าวันนี้เพิ่นก็เลยก่อนเพิ่นสิกลับน่ะเพิ่นก็เลยเขียนเลขให้
อืม อืม
แต่ว่าเพิ่นเขียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่ข้างเทิง
อืม
เขียน lucky อยู่ข้างเทิง
lucky
แม่
lucky ถ้าภาษาอีสานภาษาไทยเขาก็คือโชคดีเนาะนางเนาะ
จ้าแม่นเพิ่นเขียนเป็น
ลูก lucky มี number นำบ่นาง lucky number บ่คือว่า lucky ซื่อ
lucky เพิ่นเขียนแค่ lucky แล้วก็เบอร์อยู่ข้างล่าง
โอ้
เบอร์สามตัวอยู่ข้างล่าง เพิ่นเขียนให้
อืม
เพิ่นเขียนใส่กระดานให้เพิ่นเขียนอันเป็น572ข้างล่าง
572
จ้า
วีเลข72งามอยู่เด้
572เพิ่นเขียนให้ตัวนี้ล่ะ
อืม
แล้วเพิ่นก็ไป
แต่ว่า น้องสาวเทพรักษ์งวดนั้นที่ฝันเห็นเด็กน้อยมาเขียนให้ 195ก็ออกอีหลีเนาะ
จ้า จ้าแต่ว่างวดนี้
อืม งวดนี้ผัดว่าแม่นเด็กน้อยคนนั้น
บ่แม่นเด็กน้อยเป็นพ่อใหญ่
เออเป็นพ่อใหญ่บักซีดาข่อยเด้อค่ะบักซีดาข่อยอยู่บ้านค่ะไปเขียนให้น้อง
จ้า ฝันว่าเรามาหามาเขียนอยู่บ้าน
572ตัดเลนอันนั้นนี่เด้อเนาะนางเนาะอืม
572 จ้า มันสิมาตัวเก่าอีกบ่กะถ้าเบิ่งงวดนี้
57 ติอย่าว่า ก็ลองตัดหน้าตัดหลังออกเด้อค่ะ เด้อค่ะ มันมาเนาะนางเนาะ
จ้ามันมา แต่ว่ารู้สึกว่า 7 มันบ่ทิ้งไปไสเลย
อีหล่ามัก 72 แต่
72 หนูก็มัก แต่หนูน่ะ 7 หนูมันต้องมี 7 อยู่แล้ว งวดนี้ต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง 7 แต่จริงเจ้าของในใจน่ะ เจ้าของมัก 79 ค่ะ มันบ่อั้น 79 75 79 75 78 74 นี่คืออยากได้
ที่น้องสาวเทพารักษ์มักเนาะ มักตัวใดก็นาง มักตัวใดแน่
สุดๆ เลยแม่นบ่จ้า
มัก ที่มักที่สุดเลยเลข
92
92 74
จ้า 72 นี่แหละ
94 72
194 ที่มัก สามตัวคือ 194 แล้วก็ 92 72 74
มีแค่นี้
จ้า
สำหรับอัน
เราบอกว่ามันสิอั้นบ่
แม่น ผู้ลางคนเพิ่นถามมาว่าน้องสาวเทพารักษ์น่ะฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จย่า เพิ่นว่าเป็นความฝันที่ดี ซื้อตัวใดก็ถืก
จ้า
บัดทีนี้ก็เลย คลิปนี้ก็เลยมาถามน้องสาวเทพารักษ์ว่าเพิ่นมักตัวใด
จ้า
ก็ฟังจากน้องสาวเทพารักษ์แล้วเนาะว่ามัก
194
194
จ้า 92
92
จ้า 74
74
จ้า
แล้วก็ 72 มีแค่นี้ ถ้าผู้ใดมักก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง ถ้าดวงสมพงษ์กัน
ตัวใดอั้นสาวเทพารักษ์ก็บ่ซื้อ
แต่ว่าเลขที่ฝันว่าพ่อใหญ่ไปบ้านไปหามาเขียนให้ก็คือ
572
572 เด้อพี่น้องเด้อ ก็นำ
แล้วเขียนให้ แล้วว่าเขียนว่าอันลัคกี้ แล้วเขียนลัคกี้ แล้วก็เขียน 52 แล้วก็วางให้ซื่อๆ แล้วก็
เขียนใส่กระดาษตินาง
เขียนใส่กระดาษ
เฮ้ย แล้วในความฝันมันก็ฮู้อยู่แต่ว่าเฮามักเลข
ก็บ่ฮู้ ตอนแรกก็มาเว้าหลายๆ อย่างนั่นล่ะ
พ่อใหญ่ก็มาเว้า เว้าแล้วก็มาเขียน
แล้วก็เขียนให้
เขียนโชคเขียนลาภให้แหมค่ะ ในความฝันปกติแล้วพ่อใหญ่บ่รู้เด้ว่ามักซื้อเลขเนาะ
จ้า
นี่ความเป็นจริงน่ะ พ่อใหญ่เพิ่นบ่รู้ดอกว่ามักซื้อเลขมักซื้อลอตเตอรี่จ้า เพิ่นฮู้แต่ว่าหาคลิปหวยคลิปหยังซื่อๆ แต่ว่าในความฝันน้องสาวเทพารักษ์คือพ่อใหญ่เพิ่นไปหาอยู่บ้าน
จ้า
แล้วเพิ่นไปเขียนตัวเลขให้
จ้า บ่แม่นอัน บ่แม่นน้องมาดอก เป็นพ่อใหญ่มา
งวดนี้บ่แม่นน้องเด้อค่ะ แต่ทุกงวดคือน้องที่อยู่บ้านเอื้อยเนาะ
จ้า
ที่มาหาน้องสาวเทพารักษ์มาเขียนให้ แต่งวดนี้ผัดเป็นพ่อใหญ่อยู่บ้าน ไปหาน้องไปเขียนให้
แม่น รอเบิ่งคืนวันที่ 27 เนี่ยค่ะ
วันพระอีกเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้วันโกน 26 27 สองมื้อนี้
จ้ะ
รอเบิ่งอีกสองมื้อนี้ว่าสิฝันหยังบ่
ฝันหยังบ่ แต่ว่าขออยู่ จุดธูปบอกอยู่ จ้ะ ก็อย่าให้มา ให้โชคให้ลาภ
จุดธูปบอกน้องกันบ่
จ้า บอก สวดมนต์อยากได้หยังได้ แต่ว่าหลักๆ คือสวดมนต์ เพิ่นมักสวดมนต์ จ้ะ
แต่ว่าก็จุดธูปบอกให้มา ให้โชคให้ลาภ แฟนช่อง FC ก็ให้โชคผู้ที่ฝันนำ เพราะว่า ถืกแล้วเฮาก็นำไปเฮ็ดบุญเนาะ ก็ย้ำคือเก่า น้องก็ยังบอกคือเก่าว่าเงินที่ถืกเลขเด้อค่ะ ให้เจียดไปเฮ็ดบุญ
จ้า เฮ็ดบุญ 5 บาท 10 บาทบุญหมดจ้า ต่อจะได้ต่อดวง ต่อหนุนดวงเฮาขึ้นต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดบุญ
แม่น
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้กับคนทุกข์คนยากก็ได้ค่ะ ท่านบ่มีหันให้กับไอ้พวกหมาจรจัดพวกหยังซี่ก็ได้ค่ะ กับข้าวกับน้ำ จ้า
จังซี่ก็ได้คือกัน บุญ
ปล่อยนกปล่อยปลาได้หมดค่ะ ที่ว่าเป็นบุญที่ว่าเฮาเฮ็ดให้เขาแล้วเขาได้รับจากเฮาแม่ค่ะ
เขาก็มีความสุข
เขามีความสุข เฮาก็
เฮาก็ได้บุญ
เฮาก็ได้บุญ จั่งเฮ็ดกับสัตว์นี่ เขาเว้าบ่เป็น แต่ว่าเขาให้นั่นให้เฮาแหม
เขาให้
เขาก็สิเว้าภาษาของเขา
เขาให้เฮาคืนคือเก่า
เขาให้เฮาคืนคือเก่า แม่นเฮาบ่ฮู้ภาษาเขา แต่ว่าเขาให้พรเฮาคืนคือเก่า จังซี้นะจ๊ะ
จ้ะ นั่นเด้อค่ะเด้อ ซึ่งสั่งน้องสาวเทพารักษ์เว้ามาล่ะ
แต่กับสัตว์ไถ่ชีวิตโคกระบือได้หมดค่ะ เฮ็ดบุญ ถ้าบ่อยากเฮ็ดอยู่วัดนี่ก็ไถ่ชีวิตโคกระบือได้
ปลาปล่อยหยังก็ได้เบิดเนาะ แม่นจ้ะ เฮ็ดบุญกับหมาข้างถนนให้อาหารเขา
แม่นจ้ะ
แค่อาหารมื้อดีๆ คือซื้อไก่ให้เขานี่ เขาก็มีความสุขได้กินอาหารที่ดีเนาะนางเนาะ
จ้ะ
ทางลงปล่อยปลากับน้องสาวเทพารักษ์ก็ลงไป โอ้ย นางทางดีแล้ว แสดงว่าไปเฮ็ดหม่องลอยกระทงเลยนี่ เด้อค่ะเด้อ พี่น้องแฟนช่อง FC อธิษฐานเอาเด้อค่ะ พาน้องสาวเทพารักษ์มาปล่อยปลาให้เนาะค่ะ ปล่อยสุก ปล่อย เป็นตัวแทนให้น้องสาวเทพารักษ์เป็นตัวแทนให้ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ปล่อยปลา
ให้ทุกผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ปล่อยทุกข์ปล่อยโศก หมดทุกข์หมดโศก ขอให้ร่ำรวยเงินทอง
รับปีใหม่กันเนาะ
มาปีใหม่
ให้รับเงินแสนเงินล้านพุ้นละเด้อ
ปีใหม่นี่เนาะ
เอาไปลูกไป นั่นนะคะ ไป ไปเร็ว ไปแล้ว
สาธุ สาธุ
แม่น้ำก็เปลี่ยนสีไปเรื่อย ตอนนี้เป็นเริ่มสีดีแล้วเด้นาง ตะกี้เป็นสีอีกอย่างหนึ่งเนาะนางเนาะ เอา อวยพรให้แฟนช่อง FC แน่นางบัดนี้
คืออวยแล้วจ้ะ กะท้ายนี้เนาะค่ะเนาะ FC แฟนช่องกับพี่สาวบ้านนา แล้วก็สาวเทพารักษ์ได้มาร่วมทำบุญนำกันเนาะค่ะ
จ้ะ มื้อนี้บอกก่อนว่าได้เฮ็ดบุญหลาย
บุญหลายค่ะ มื้อนี้ได้มา
สังฆทาน
สังฆทาน
แล้วก็มาร่วมงานบวช
มาร่วมบุญงานบวชนำเพิ่นนำจ้ะ
แล้วก็ได้มาได้ปล่อยปลาปาด
ปล่อยปลา
บุญใหญ่
จ้ะ บุญใหญ่ ลูกฆ้องกะดังก้องกังวาน
ก้องกังวาน แม่น
กะให้ FC แฟนช่องนะคะเนาะ ได้มีโชคมีลาภนำกัน แล้วก็ได้ถือเงินแสนเงินล้าน ที่คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนา
จ้า
ออกบ้านก็ได้เงินล้าน เข้าบ้านก็ได้เงินล้านเด้อค่ะเด้อให้ถูกเบอร์ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ
สาธุ สาธุ เห็นว่าค่ะ ก็สิเหลียวเบิ่งเขามาขอบคุณค่ะ ปลาเขาขึ้นมาขอบคุณว่างั้น สาธุ สาธุ ไปดีเด้อ ไป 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 ชีวิตเจ้าให้มีแต่ความสุขความสำราญพุ้นละ ในแม่น้ำอันใหญ่กว้างขวางพุ้นเด้อ จ้า เอา สาธุเอา สาธุเอา ปลาย่างหลายเลยนาง